สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพู ลายเขาสวยจัดมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชมพูนะคะ สำหรับ EP ก่อนๆก็เคยแนะนำวิธีเลี้ยงไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้ก็ย้อนไปดูได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามาตัดหน่อออกมาเพื่อจะชำนะคะ แล้วก็เตรียมจำหน่าย รอรากเดินดีค่ะ ก็ได้จำนวนมาตามที่เห็นเลย ทุกต้นที่เราตัดนะคะ เราจะตัดให้มีรากทุกต้น ชุดนี้ที่ตัดออกมาคือสวยมากๆเลยค่ะ สีเขาสวยทุกต้นเลยค่ะ เนี่ยแอบมีหนอนมาเจาะด้วย โอ้ย เผลอไม่ได้เลยเจ้าหนอน ความสวยของเขาดูสิคะ ลายใบ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าชุดนี้จะจำหน่ายหรือว่าจะเก็บตั้งแม่ต่อไป ต้องรอดูก่อนค่ะ บางทีก็ลังเลเพราะส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบสะสมต้นไม้อยู่แล้ว ต้นไหนที่แบบสวยๆก็อยากเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ จะไม่เน้นขายออกเท่าไหร่ ถ้าต้นไหนที่มีจำนวนมากถึงจะขายออกบ้างเล็กน้อยอะค่ะ ถ้าหากว่าสนใจก็ลองทักมาถามดูได้นะคะ ที่ Line ID นี้เลยค่ะ ด้านล่างทิ้งไว้ให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมาสอนการชำก่อนนะคะ นี่เลยทาปูนแดงสมานแผลให้เขาค่ะ ทาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวชุดนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่แยกออกจากตอต้นแม่ค่ะ ก็ต้นแม่ที่เคยยกยอดไปอะค่ะ เขาจะแตกต้นออกมาหลายต้นเลย พอเช็คว่ารากไม้ดีแล้วอะไรแล้ว แล้วก็ตัดแยกออกมาปลูกแบบนี้เลยค่ะ แล้วตอเขาก็จะแตกต้นใหม่ออกมาอีกค่ะ เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่ทำง่ายมาก ส่วนตัวคิดว่าตัวเองชอบปลูกประกายดาวมากกว่าบุษราคัมอีก ชอบความด่างกระจายของเขา ประกายดาวนะคะ ปลูกมาประมาณปีนี้เข้าปีที่3 ก็ตั้งแม่ไว้หลายต้นเลยค่ะ ส่วนตัวก็กะว่าคิดว่าตัวเองจะปลูกไว้อยากได้แม่สักประมาณ 50 แม่ขั้นต่ำ แต่ว่าในความคิดคืออยากได้ประมาณ 100 ต้น 100 ต้นใหญ่ๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าทำได้ก็รู้สึกว่า บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็มีแบ่งจำหน่ายบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยอะค่ะ บางทีเพื่อนก็มาขอซื้อบ้าง ก็ให้ไป ก็ทำให้จำนวนที่เราตั้งไว้ไม่ถึงเป้าหมายสักที ชุดนี้เราก็หลังจากชำนะคะ เราจะชำใส่มะพร้าวสับ เสร็จแล้วก็จะนำไปใส่ถุงอบค่ะ ช่วงนี้ฝนตกดีมากเลยค่ะ ถ้าใส่ถุงอบก็รากมาไวเวอร์เลย เพราะว่าสภาพอากาศเขาแบบมันได้อะค่ะ ไม้ก็จะรากเดินดี แป๊บเดียวรากก็เต็มกระถางแล้วค่ะ หลังจากรากเต็มกระถางก็ค่อยออกจากอบมานะคะ เอามาปลูกสภาพอากาศข้างนอกได้เลย มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายคนคงจะสงสัย บางคนอาจจะรู้และไม่รู้ ระหว่างไม้ที่แยกหน่อกับไม้ชิ้นตา มีความต่างกันยังไง เพราะว่าเวลาที่เราซื้อไม้นะ บางคนก็จะถามว่าเป็นไม้แยกหน่อไหม ไม้ชิ้นตาหรือเปล่า ขยายพันธุ์จากอะไรอะไรแบบนี้นะคะ มันมีความต่างยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ ความต่างของเขาก็คือการเจริญเติบโตค่ะ สำหรับไม้แยกหน่อนะคะ เขาจะโตไวกว่าไม้ที่เพาะจากชิ้นตา สำหรับไม้แยกหน่อนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่โตไวกว่าไม้ที่เพาะจากชิ้นตาในระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเขามาในไซส์นี้เหมือนกันนะ ถ้าเขาโตมาไซส์เนี่ยทั้งแยกหน่อและชิ้นตา หลังจากนี้ก็โตไวเหมือนกันหมดอะค่ะ จะเป็นแค่ระยะเริ่มต้น เพราะไม้ชิ้นตาเขาไม่ได้มีรากค่ะ เขาต้องสร้างรากใหม่ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตหาอาหารได้ สำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตเอาไม้ไปอบก่อนนะคะ ตอนนี้คือชำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ วิธีเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ประกายดาวให้สวยไม่ยากเลยค่ะ เคยบอกไปแล้ว ใครจำได้บ้าง หรือว่าจำไม่ได้ก็ย้อนดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ